ผมมาแจ้งรายละเอียดเกี่ยวกับบรรจุภัณฑ์ที่ปรับเปลี่ยนเป็นขวดใหญ่นะครับ ตัวขวดแก้วเราไม่ทำแล้วนะครับ มาเทียบกับขวดเป็นขวดพลาสติกเพื่อง่ายต่อการขนส่งดูครับ ความคุ้มค่าใหญ่กว่าคุ้มกว่านะครับ คุ้มกว่าและดีกว่ายังไงนะครับ เดี๋ยวผมมาเทียบดู อันนี้บรรจุเก่าไม่ใช้แล้วนะครับ ตัวนี้ใหม่ ตัวนี้เป็น บอระเพ็ดแช่น้ำผึ้งที่ขายทั่วไปนะครับ แล้วก็หลายๆท่านอาจจะเห็นนะครับ ตัวนี้ผมสั่งมา ตัวนี้เป็นแช่แล้วก็ ไม่ไม่ได้ตากเลยนะครับหนึ่งร้อยห้าสิบบาทรวมส่งนะครับ แตกต่างจากของผมยังไงนะครับ ตัวนี้ของผมเป็นดองหัวสมุนไพรนะครับ หัวสมุนไพรชนะชัยอย่างนี้นะครับ แล้วก็ตาก แดดนะครับสองแดดกว่าจะเอามาดองนะครับ เพื่อให้ ยางออกการดูดซึม น้ำดองหัวสมุนไพรได้ดีขึ้นนะครับ สูตรการทำต่างกันนะครับ ตัวนี้เป็นน้ำดองที่ดองมาเรียบร้อยนะครับ น้ำผึ้ง ป่านะครับ ที่ดองเรียบร้อยนะครับ คุ้มกว่ายังไงอย่างที่ผมบอกนะครับ ส่วนดีกว่าผมอธิบายไปแล้ว แล้วก็อธิบายวิธีการใช้รายละเอียดคุณสมบัติของคลิปก่อนหน้านี้นะครับ ดูนะครับหนึ่งร้อยห้าสิบบาทกับหนึ่งร้อยแปดสิบบาทหนึ่งขวดนะครับ ต่างกันยังไงดูครับ ดูความคุ้มค่านะครับ ตัวนี้ หนึ่งร้อยห้าสิบบาทเขาบอกว่ามีร้อยกว่าชิ้นนะครับ ของผมเทกะแล้วนะครับ ได้สองเท่าครึ่งนะครับ ตัวนี้นะครับ ดูครับความคุ้มค่านะครับ ส่วนการแยกนะครับทำไมหลายๆท่านถามว่าทำไมต้องแยกไปทำไมไม่รวมในขวดไปเลยนะครับ ถ้าสมมุติว่าขนส่งมันเขย่านะครับ ถูกเขย่าขึ้นรถอย่างเงี้ยนะครับ ถ้ารวมกันไปแล้วนะครับ มันจะทำให้เกิดแก๊สดองทำให้ขวดนี้ระเบิดได้เลยนะครับ อ๋อ ก็เลยแยกไปนะครับ หลายๆท่านที่ซื้อไปสองขวดสามขวดมันลดไปตาม จำนวนนะครับ อย่างหนึ่งขวดหนึ่งร้อยแปดสิบ สองขวดสามร้อยสี่สิบ สี่ขวดสี่ร้อยห้าสิบนะครับ ซื้อไปสามขวดเนี่ยครับเราก็เทรวมกันเลยนะครับ ไปถึงก็เทน้ำดองกับบอระเพ็ดรวมกันไปเลยนะครับ เนาะ แล้วก็ขวดไหนที่ใช้นะครับ เราก็ไม่ต้องแช่เย็นนะครับ ส่วนที่ยังไม่ได้ใช้ก็เอามาเอาใส่ตู้เย็นไว้นะครับ ตัวเนี้ยผมเทรวมให้ดูนะครับ ว่าคุ้มขนาดไหนดูครับ ดูความคุ้มค่านะครับ ก็เทน้ำดองไปเลย ตัวนี้น้ำดองสมุนไพรของตัวทำตัวนี้เรียบร้อยแล้วนะครับ ตัวทำลูกกลอนนะครับ ดูนะครับว่าคุ้มค่าขนาดไหนตัวนี้นะครับ ความคุ้มค่า หลังจากเราใช้แล้วเหลือนะครับ น้ำดองนะครับ เราก็เอา กระชายนะครับ หรือใครหาบอระเพ็ดใหม่ได้นะครับ ก็เอาไปตากแดดสักสองแดดนะครับ เอาดองซ้ำได้เลยนะครับ ดูครับ คุ้มขนาดไหน หนึ่งร้อยห้าสิบบาท นะครับ ตัวเนี้ยนะครับ เป็นแช่กับดองผมนะครับ กว่าจะหากว่าจะตากกว่าจะทำสูตรเฉพาะนะครับ ไม่ใช่ดองเฉยๆนะครับ ยืนยันชัดเจนนะครับ โอเคครับผม ขอบคุณครับ